นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆ Car of Know สำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้นั้นที่เราจะนำเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบเกี่ยวกับอุปกรณ์ของแต่งที่ชื่อว่า Turbo Timer ว่ามีประโยชน์อย่างไร ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง เวลาที่เราติดตั้งไปแล้วนั้น และสำคัญแค่ไหน จำเป็นไหมถึงต้องติด Turbo Timer ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเจอกันมาบ้างแล้ว เวลาที่เราไปเจอกลุ่มรถแต่ง รถซิ่ง เวลาเขาจอดรถบิดกุญแจดับเครื่อง แต่เครื่องยนต์ยังทำงานอยู่สักพักแล้วดับ จริงๆแล้วรถแต่งรถซิ่งพวกนี้ เขาได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Turbo Timer ไว้ โดยเจ้าตัว Turbo Timer นี้ จะเป็นเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง สามารถตั้งเวลาในการดับเครื่องยนต์ได้ตั้งแต่ สิบ วินาทีไปจนถึง สิบ นาที สาเหตุในการติดตั้งเจ้า Turbo Timer ตัวนี้ก็คือ ช่วยยืดอายุการทำงานของเทอร์โบ ให้มีการใช้งานได้นานยิ่งขึ้น เนื่องจากเวลาเทอร์โบทำงาน ต้องอาศัยน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงแกนเทอร์โบ เมื่อเวลาเราขับรถไปเรื่อยๆ หรือขับในลักษณะที่เรียกว่า boost ติด นั่นก็จะทำให้เทอร์โบมีรอบในการหมุนที่สูงขึ้น และทำให้เกิดความร้อนที่สูงมากๆที่แกนเทอร์โบ ถ้าเกิดเราดับเครื่องกระทันหัน จะทำให้รอบความร้อนสะสมอยู่ที่แกนเทอร์โบนั้น เผาไหม้น้ำมันเครื่องที่ไปเลี้ยงแกนเทอร์โบ ทำให้เกิดคราบตะกรันจับที่เทอร์โบ และคราบตัวนี้แหละที่จะสร้างปัญหากับซีลต่างๆภายในเทอร์โบ ที่ต้องป้องกันไม่ให้น้ำมันเครื่องนั้นไหลออกมาทางด้านหน้าของปากเทอร์โบ และคราบพวกนี้อาจจะสร้างปัญหา จนอาจจะทำให้ถึงขนาดแกนเทอร์โบขาดก็เป็นได้ ดังนั้นการติดตั้ง Turbo Timer จึงเป็นการช่วยหน่วงเวลาในการลดอุณหภูมิที่แกนเทอร์โบให้น้อยลง เพื่อลดการเกิดคราบตะกรัน ตัวที่จะสร้างปัญหาที่จะเกิดกับเทอร์โบที่เราใช้นั่นเอง ในปัจจุบันสามารถหาซื้อ Turbo Timer มือสองได้ตามเว็บไซต์หรือตามร้านอะไหล่รถยนต์มือสอง ราคา Turbo Timer ก็จะขึ้นอยู่ลักษณะกับตามยี่ห้อและการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ เอช เค เอส Grasty Apexi พวกนี้ในแต่ละรุ่นก็จะมีรูปแบบการทำงานที่เพิ่มขึ้นมา สามารถใช้วัดค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ ก็จะทำให้มีราคาสูงขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย